Hello. Police, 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 police. Sit down. Sit down. Sit down. Police. Show your hand. Show your hand. Sit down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 . Okay. Show your hand. Okay. Okay. Police.
รอเลย
ตำรวจท่องเที่ยวรวบแก๊งแขกขาวตระเวนล้วงกระเป๋านักท่องเที่ยวตามสนามบินและสถานีรถไฟฟ้า เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมาตำรวจท่องเที่ยวสามารถจับกุม 2 ผู้ต้องหา ชาวแอลจีเรียในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ โดยมูลค่าความเสียหายรวมกว่า 60,000 บาท โดยสามารถจับกุมตัวได้ในที่พักแห่งหนึ่งย่านรามคำแหง พร้อมตรวจยึดเสื้อผ้าและทรัพย์สินของกลางได้จำนวนหนึ่ง ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 มีนักท่องเที่ยวชาวจีน ถูกล้วงกระเป๋าบริเวณอาคารผู้โดยสารชั้น 4 ประตู 4 ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ขณะกำลังเข้าแถวรอเช็คอิน ซึ่งกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพคนร้ายทั้งสองคนได้อย่างชัดเจน โดยคนร้ายสองคนได้ทำทีเบียดใกล้ตัวผู้เสียหาย และแบ่งหน้าที่กันทำ คนหนึ่งล้วงทรัพย์ อีกคนยืนบังเพื่อไม่ให้ผู้เสียหายเห็นจากการสืบสวนพบว่าผู้ต้องหาเป็นแก๊งแขกขาว มีพฤติกรรมตระเวนก่อเหตุในพื้นที่พลุกพล่าน เช่นสถานีรถไฟฟ้าและสนามบิน โดยหลังลักทรัพย์จะนำบัตรเครดิตของผู้เสียหายไปรูดซื้อสินค้าแบรนด์เนมราคาแพง